ดำดี ยี่ห้อนี้ ใช้ได้ แบล็ค99 ล้างคราบมันให้สะอาดอย่าให้มีสิ่งสกปรก จุ่มน้ำยาทาลงให้ทั่วชิ้นงาน โอ้ ถือว่าใช้ได้เลย ไม่กี่วินาทีเอง ดำ สุดยอด ดำดี ทาน้ำยาเที่ยวที่2 ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด ทาน้ำมันกันสนิมให้ทั่วชิ้นงาน แบล็ค99